สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสู่ชีวิตใหม่ค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปติดตามเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ และครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอเคยก้าวพลาดไปค่ะ แต่ว่าเธอข้ามผ่านมันมาได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณอ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้เกริ่นนำไปแล้วค่ะ อยากจะให้คุณอ้อยนะคะ ได้เล่าย้อนไปถึงจุดที่เคยก้าวพลาดไปในชีวิตค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คือหนูทำงานเป็นสาวโรงงานค่ะ เงินเดือนเดือนหนึ่งมันก็ไม่พอใช้แล้วหนูทำงานคนเดียว แล้วก็มีลูกเล็ก2คน แม่หนูก็ป่วยติดเตียงด้วยค่ะ หลังเลิกงานหนูก็ต้องซื้อของกลับไปที่บ้านให้แม่กับลูกกินค่ะ แต่ว่า วันนั้น หนูเหลือเงินอยู่30 บาทค่ะพี่ หนูก็จะต้องซื้อขนมปัง ซื้อนม ซื้อปลากระป๋องไปให้แม่ค่ะ แล้วหนูไม่รู้จะทำยังไง หนูก็เลยตัดสินใจ หยิบนมขนมปังแล้วก็ปลากระป๋องมาค่ะพี่
นี่จ้ะเจ๊เท่าไหร่จ้ะ
เท่านี้จริงๆเหรอ
เท่าไหร่คะเจ๊ขนมปัง
เท่านี้เหรอ เท่านี้เหรอ
ค่ะ
แน่ใจ
นี่จ้ะเจ๊
เดี๋ยววางนี่ ขอดูกระเป๋าหน่อย
ไม่มีอะไรอันนี้มันกระเป๋าฉันจ้ะเจ๊
กระเป๋าเธอแต่ของฉันปล่อย
เจ๊มันไม่มีอะไรจ้ะ
อยากจ่าย10 เท่าไหม
เจ๊ฉัน
10 เท่า ปล่อย
ขอโทษเจ๊ เจ๊ฉันขอโทษ
ฉันโดนขโมยมาไม่รู้แล้วกี่ครั้งนี่ไง ฉันโดนมาขโมยไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เจ๊ ฉันต้องเอาไปให้แม่กับลูกฉันนะเดี๋ยวเจ๊
ใครก็อ้าง ใครก็อ้าง
ฉัน
ฉันค้าขายมีใครช่วยฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ เอาตัวไปเลย ของกลางเพียบ จะไปไหน อยู่นี่แหละ
โอ้
ไปเลย
เจ๊
ลักทรัพย์เห็นไป
พอตำรวจเขาเอาตัวหนูไปฝากขังที่ศาลค่ะ เจ้าหน้าที่ก็พาหนูไปที่เรือนจำ ไม่มีใครรู้ว่าหนูโดนจับ ไม่มีใครมาประกันตัวหนูสักคน คิดถึงแม่กับลูกมากค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไง จะกินอะไรกันยังไง ซึ่งหนูอยู่ในนั้น1 สัปดาห์ค่ะ แต่เหมือนฟ้ามาโปรดค่ะพี่ วันนั้นค่ะมีคณะผู้พิพากษาท่านมาที่เรือนจำค่ะ ก็เข้ามาคุยกับผู้ต้องหาแล้วก็จำเลยเกี่ยวกับคดี ซึ่งท่านก็ให้คำแนะนำเรื่องการปล่อยชั่วคราวกับคำร้องใบเดียวค่ะ
คำร้องใบเดียว มันคืออะไรอะคะ
ท่านผู้พิพากษาท่านอธิบายค่ะว่าคดีที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี สามารถที่จะยื่นขอปล่อยชั่วคราวได้โดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์อะไรมาประกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากค่ะ ก็เลยรีบขอใบคำร้องมาเขียนเลยค่ะ หนูได้รับความเมตตาจากศาลอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวด้วยคำร้องใบเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะไม่มีหลักทรัพย์ แล้วพอได้ทำแบบประเมินความเสี่ยงแล้วศาลเห็นว่าหนูมีที่อยู่ติดต่อได้ไม่น่าจะหลบหนีกับคดีอัตราโทษไม่สูงศาลจึงใช้วิธีให้สาบานตัวตามขั้นตอนและกำชับให้ต้องมารายงานตัวตามที่ศาลนัดไว้ทุกครั้งถ้าหนูผิดนัดก็ต้องถูกเพิกถอนการประกันและต้องถูกนำตัวกลับไปคุมขังที่เรือนจำอีกครั้งค่ะ แม้จะเป็นการปล่อยชั่วคราวแต่หนูก็ดีใจที่สุดค่ะที่หนูจะได้กลับไปเจอแม่กับลูกหนูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอ้อยด้วยนะคะที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้งค่ะจากคำร้องใบเดียวนะคะที่ศาลยุติธรรมได้ให้โอกาสนะคะผู้ที่มีหลักทรัพย์ไม่เพียงพอค่ะวันนี้นะคะรายการสู่ชีวิตใหม่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้อยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ที่ประชาชนควรได้รับรู้สิทธิของตนเองค่ะขอบคุณค่ะ